ทุกข์เกิดเพราะเห็นสัญโยชนิยธรรมโดยความเป็นอัสสาทะ นัยยะที่หนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย เมื่อภิกขุเห็นอัสสาทะเนืองๆในธรรมทั้งหลาย อันเป็นที่ตั้งแห่งสัญโยชน์อยู่ ตัณหาย่อมเจริญ เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัย จึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัย จึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรา มรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลาย จึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนประทีปน้ำมัน พึงลุกอยู่ได้ เพราะอาศัยน้ำมันและไส้ บุรุษพึงเติมน้ำมันและเปลี่ยนไส้ใหม่อยู่ตลอดเวลาที่ควรเติม ควรเปลี่ยนทุกระยะทุกระยะ เมื่อเป็นอย่างนี้ ประทีปน้ำมันนั้น ซึ่งมีอาหารอย่างนั้น มีเชื้ออย่างนั้น ก็พึงลุกโพลงตลอดกาลนาน แม้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย เมื่อภิกขุเห็นอัสสาทะเนืองๆในธรรมทั้งหลาย อันเป็นที่ตั้งแห่งสัญโยชน์อยู่ ตัณหาย่อมเจริญก็ฉันนั้นเหมือนกัน เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัย จึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัย จึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรา มรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลาย จึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้